พระอาจารย์รูปนี้อดีตชาติเป็น1 ใน 8 เซียนที่มีฤทธิ์มีเดชและมีผู้ศรัทธาจำนวนมาก ในคณะโป๊ยเซียนท่านเป็นเซียนองค์ที่ 3 ได้สมญานามว่าลื่อท่งปิ่น พระอาจารย์รูปนี้คือหลวงพ่อกัสสปมุนี วัดปริผิวนารามจังหวัดระยอง พระอริยสงฆ์ที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้มีตบะบารมี และมีพลังจิตแก่กล้าอีกรูปหนึ่งแห่งยุค หลวงพ่อกัสสปมุนีท่านเกิดในตระกูลชนชั้นสูงที่เคยถวายการรับใช้ในหลวงรัชกาลที่ 4 มาก่อน ตอนเป็นเด็กท่านได้เรียนที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนและโรงเรียนอัสสัมชัญบางรัก ด้วยความที่เป็นเด็กฉลาดหัวดี ในที่สุดท่านก็ได้เข้ารับราชการในองค์กรสำคัญสำคัญของประเทศ เช่น กรมสรรพากร กระทรวงอุตสาหกรรม กระทรวงการคลัง ในตำแหน่งข้าราชการระดับสูงทั้งสิ้น จนกระทั่งในช่วงท้ายของอาชีพข้าราชการ ท่านเกิดความเบื่อหน่ายต่อชีวิตฆราวาสที่แม้จะอยู่ในสังคมชั้นสูง มีตำแหน่งใหญ่โต แต่กลับมีแต่ความวุ่นวายไร้แก่นสาร ซึ่งแตกต่างจากความสุขที่ท่านได้จากการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งท่านได้หมั่นศึกษาและปฏิบัติมาโดยตลอดทำให้เมื่อท่านอายุ 52 ปี หลังจากที่จัดการเรื่องบำเหน็จบำนาญและจัดสรรมรดกให้กับภรรยาและครอบครัวแล้ว ท่านก็ได้ลาออกจากข้าราชการ และเข้าอุปสมบทเป็นพระภิกษุ เพื่อเข้าสู่เส้นทางแห่งการดับทุกข์อย่างแท้จริง ด้วยความที่หลวงพ่อกัสสปมุนีท่านเป็นนักวิชาการ พร้อมทั้งท่านมีความชอบในการเขียน ตลอดเวลาที่ออกธุดงค์และปฏิบัติธรรม ท่านก็ได้เขียนหนังสือไว้มากมาย อาทิเช่น 6 เดือนบนภูกระดึง ปัญจมาศในชมพูทวีป สภาวะสังขารธรรม และหนังสือโป๊ยเซียนเล่มนี้ เดิมทีผมไม่เคยรู้จักหนังสือเล่มนี้มาก่อน จนกระทั่งครูบากฤษดาสุเมโธวัดป่ายางจังหวัดลำพูน ซึ่งท่านก็เป็นผู้หนึ่งที่ศรัทธาหลวงพ่อกัสสปมุนี ท่านก็แนะนำบอกให้ผมเอาหนังสือโป๊ยเซียนเล่มนี้ไปอ่านดู พร้อมทั้งบอกด้วยว่าหนังสือเล่มนี้เป็นของหลวงพ่อกัสสปมุนี หลวงพ่อกัสสปมุนีอดีตชาติท่านเคยเกิดเป็นเซียน ชื่อว่าลื่อท่งปิ่น เผอิญว่าตอนนั้นผมติดซีรีส์จีนแนวเทพเซียนมาก ก็เลยนำหนังสือเล่มนี้ไปอ่านตามคำแนะนำของครูบากฤษดา ซึ่งก็แปลกตรงที่ว่าพออ่านหนังสือเล่มนี้รู้สึกเหมือนกับเวลาสวดมนต์นั่งสมาธิจิตสงบตั้งมั่นดี มีอุบายในการดูลมหายใจ รู้ลมหายใจไวขึ้น เพ่งรู้หลงรู้สติฉับไว ทั้งๆที่หนังสือเล่มนี้ก็ไม่ได้มีเนื้อหาเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมเลย ผมก็เลยอดคิดไม่ได้ว่า หรือว่าหลวงพ่อกัสสปมุนีซึ่งท่านเคยเป็นเซียนมาก่อน ท่านอาจจะซ่อนตำราบางอย่างไว้ในหนังสือเล่มนี้ และทำให้คนที่เคยบำเพ็ญเซียนมาก่อนได้ข้อคิดหรือแนวการปฏิบัติ ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าเราอาจจะเคยบำเพ็ญเซียนมาก่อนก็ได้ สุดท้ายก็เลยได้มีโอกาสศึกษาประวัติของหลวงพ่อกัสสปมุนีเพิ่มเติมทำให้ทราบว่าท่านเองก็มีพลังจิตและเรื่องราวปาฏิหาริย์ไม่น้อยทีเดียว ทั้งการสามารถเข้านิโรธสมาบัติ ซึ่งเป็นการกรรมฐานที่มีเพียงแค่ผู้ที่บรรลุธรรมระดับพระอนาคามีและพระอรหันต์เท่านั้นที่ทำได้ คล้ายๆกับของคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติม ทั้งการใช้พลังจิตเคลื่อนขบวนรถไฟทั้งขบวน ซึ่งว่ากันว่าเรื่องนี้มีหลวงพ่อวิริยังศิษย์สายหลวงปู่มั่นเป็นพยานในเหตุการณ์ อีกทั้งเรื่องประลองกสิณไฟกับฤาษีเจ้าสำนักในประเทศอินเดีย ซึ่งท่านได้รับชัยชนะจนเป็นที่ยอมรับของสำนักนั้น โดยเรื่องราวเหล่านี้ผมกำลังทำข้อมูลและเรียบเรียงเนื้อหาอยู่ ไว้มีโอกาสเดี๋ยวจะทำคลิปให้ทุกท่านได้ชมกันอีกทีนะครับสำหรับท่านใดที่ฟังเรื่องราวของหลวงพ่อกัสสปมุนีแล้วเกิดความศรัทธา